สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่องอสูรพลิกฟ้านะผมใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า หรือตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดู จะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าอ่า อ่าเหมือนวินเชอร์เขาเนาะแบบจะผ่านการทดสอบ ทั้งสามของอ่าท่านเทพมังกรบรรพกาลอะไรอย่างนี้ได้สำเร็จปุ๊บแล้วเขาก็ให้ mission เราคือการตามหากระบี่หนึ่งเล่มก็คือแบบกระบี่ทั้งเล่มนั้นมันมีดวงจิตบางอย่างที่สำคัญกับเขามากใช่ป่ะซึ่งเขาก็แบบ อยากจะเห็นอยากจะได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ง่ายคือเขาอยากให้เราไปตามหาให้เจออะไรอย่างนี้ แล้วก็คนสวยของเราแล้วกันนะเทพธิดาของเราตอนนี้ก็แบบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกับท่านเทพมังกรไว้เนาะแล้วก็อินเชอร์นี่ก็กลับมาที่สำนักแล้วแล้วเขากำลังจะเริ่มไปแบบงานประลองละ ใช่ป่ะแต่แบบเขาเลือกว่าไงอ่าคนมันครบแล้วอินเชอร์เลยบอกโอเคงั้น ขอให้กูชนะใครก็ได้สักคนหนึ่งกูก็จะได้ไปแทนแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้ไงติดตามรับชมนะเพราะตอนนี้อินเชอร์คือระดับอะไรวะ ปานอะไรจิตแท้ จริงขั้นที่สิบอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วเออแต่ถือว่าสูงมากก็เขาเรียกใกล้จะเข้าสู่ ปานฟ้าแล้วปะ นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นไงต้องติดตามรับชมนะคุณจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราเริ่มคลิปก่อนนะครับผม
ตอนที่ยี่สิบห้า
มา เออผมพูดผิดไม่น่าดิเขาเรียกว่า
ฮะ เฟิงปู้ฝานเช่นนั้นให้เจ้าแล้วกัน
กำลังจะเข้าสู่ปานจิตใช่ปะ
ฟังเฟยหลง เจ้าเป็นคนที่เคยพ่ายแพ้ข้า อย่างไรก็ต้องให้เจ้าก่อน
เจ้าคนแซ่เฟิงเจ้า
อ่า
ศิษย์พี่ทั้งสองไม่ต้องทะเลาะกันมาพร้อมกันเลยก็ได้
มึงมาสองคนแล้วก็ได้เออ
นี่เขาเก่งมาจากไหนเนี่ย
มึงมาพร้อมกันเลย
นั่นคือวินเชอร์เหรอ
<laughs> ผมว่าละ
หวินเช่อเจ้าช่างจองหองอวดดีจริงๆนะ
มีเรื่องแน่แบบนี้
แน่นอนกูเป็นคนนี้แหละ
ใกล้จะออกเดินทางแล้วทั้งสองยังโอ้เอ เช่นนั้นข้าไม่เกรงใจแล้ว
ใส่เลยไหม
ฮึ
มา
อวดดีจริงๆ
โอ้โห พวกมึงตามไม่ทันเลยอ่ะ ชนะสองคน
ไม่น่าห้าวเลยแพ้ซะแล้ว
โอ้โห ฝีมือร้ายกาจชะมัดอะเหลือเชื่อเลยอะ
ออกมือแล้ว
ฮะ
ให้ผมไปแข่งได้ยังครับ
ผู้ดูแลจวนฉิน ข้าเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือยัง
อืมชนะลมปราณจิตสองคนได้ในไม่กี่วินาทีย่อมได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ พอเราใกล้
แต่ว่า อันดับพลังของการแข่งขันต้องให้สิทธิ์ที่ได้อันดับสูงสุดตัดสินใจ
ลมปันจิตแล้วเนาะ แล้วใครได้อันดับสูงสุด
เออคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยวนป้า
โอ้
หยวนป้าใครเป็นคนทำ
เจ้าสวะคนนี้เมื่อครู่ขวางทางข้า
เออ
ฮะ
เอา
ดังนั้นข้าเลยสั่งสอนเขาสักหน่อย
ใครอะ
มึงอันดับสูงสุดเหรอ
ขอโทษหยวนป้าเดี๋ยวนี้
ไม่งั้นมึงเจอกูแน่
จากนั้น ตบหน้าตัวเองสามครั้ง
อ๋อ
มิเช่นนั้น ข้าจะคืนให้เจ้าสิบเท่า
โอ้โห
อย่างเจ้าน่ะเหรอ
เฝินเจี้ยเฉิน
อย่างข้าเนี่ยละ
ใส่กันไหม
เฮ้ยพวกเจ้า
ข้าให้โอกาสเจ้าขอโทษแล้วเจ้าไม่ยอมรับเอาไว้เอง
คนที่คงจะลมปานจิตอะผมว่าอืม มา
ฮะ
จอมกูยัง
ลมปราณแท้จริงระดับสิบยับยั้งลมปราณจิตระดับห้าข้าไม่ได้มองผิดไปใช่ไหม
จิตระดับห้าเลยนะฝั่งมันก็
นี่คือที่หนึ่งอันดับสุราลัยนิลการหรือไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย
โอ้ โอ้
แสดงอาวุธของเจ้าออกมาข้าจะให้เจ้าตายอย่างคุ้มค่า
มึงอยากเจอเหรอ
ดาบเพลิงสวรรค์
อย่างเจ้านั่นหรือไม่มีคุณสมบัติให้ข้าใช้อาวุธเลย
เฮียแค่ กูไม่ต้องใช้อาวุธด้วยซ้ำอ่ะ
ย
เล่นไฟต่อหน้าข้า ไม่เจียมตัว
ใช่กูคือพญาโขงนะเว้ย
ข้าดูถูกเจ้าไปหน่อย จากนี้ไป ข้าจะไม่ออกมือแล้ว
เออมึงใส่สุดมาเลยเพื่อนมาเลย
ตายซะเถอะ
มาใช้กระบี่แล้ว อู้กันได้วะ มันซ้ำมัน spam skill คนดู โอเค โอ้ ฟันเลยอ่ะ ทำลายอาวุธมันเลย ไอ้เหี้ย ข้อหาที่มึงทำหย่อนป้า ยอมไหมยังอันดับหนึ่งอ่ะ
เจ้าบอกจะไม่ใช้อาวุธนี่
ข้าบอกแล้วเจ้าเชื่อหรือเช่นนั้นข้า สั่งให้เจ้าก้มหัวขอโทษหยวนป้าซะ
เออเออเออ ไม่ต้องหรอกเออไม่ไม่ต้องหรอก
อินเชอร์ ข้าจะฆ่าเจ้า
มึงจะทำอะไรมึงยืนให้ได้ก่อน
เฟินเจียเฉินอย่าคิดว่าตัวเองสูงส่งมีความสามารถก็มองคนอื่นไร้ค่า
โอ้
ข้าจะฆ่าเจ้า
มึงยังยืนไม่ได้เลย
หากเหยียดหยามผู้อื่นผู้อื่นก็จะเหยียดหยามเรา
ใช่
เจ้าบอกหยวนป้าเป็นเศษสวะ แต่เจ้ายังปรามือกับข้าได้ไม่ถึงสามครั้ง
โอ้โห
เจ้าเป็นตัวอะไรกัน
โอ้ ทำร้ายจิตใจ อืมโอ้ ไอ้เหี้ย
จำให้ขึ้นใจ กรรมย่อมตามสนอง
ความอัปยศในวันนี้วันหน้า จะคืนให้ร้อยเท่าพันเท่า
เออกูรอมึงคืนกูเลย
หมื่นเท่าอย่างแน่นอน
มึงมึงมาเลย มึงทำให้น้องกูเขินก่อนไอ้เหี้ยอยู่ก็อัดน้องเขยกูมา
เออ
ผู้ดูแลจวนฉินขออภัยด้วยไล่ไปอีกคนเสียแล้ว
เออ
เหลือแต่กูแล้วนะ
เขาเป็นนายน้อยสำนักเพลิงสวรรค์ต่อไป
นี่ข้าทำเพื่อตัวเขานะ ข้าไม่สอนให้เขาเป็นผู้เป็นคนก็ต้องมีคนอื่นสอนตอนนั้นคงไม่ใช่แค่ก้มหัวแล้ว
เอ้ยได้เวลาแล้วออกเดินทางเถอะ
ก็จริงก็จริง
<laughs> พี่เขยสู้ๆนะ
เอ๊ะหยวนป้า
หืม
เจ้าอยากไปดูการแข่งขันไหม
ฮะ
ชวนหยวนป้าไปเลยเหรอ
อยากอยากอยู่แล้วเออเออ แต่ว่า
อืม
ลำดับชื่อสุดท้ายของราชสำนักอยู่ที่ผลอันดับข้าหยวนป้าไปด้วยไม่ได้ส่งผลกระทบปล่อยจำนวนคนให้ว่างไว้ก็เสียเปล่าหืม
หืม
เดี๋ยวคนว่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ เออผู้ดูแลจวนฉินข้าไปได้หรือไม่
อันนี้เส้นสายแล้วน่ะ
เอ้ย เจ้าก็เชื่อฟังซะเหลือเกินนะ
สิทธิ์น้องอุ๋นกับหยวนป้าสนิทกันไปด้วยกันก็ไม่มีผลเสียอะไร
เฮ้ยในเมื่อองค์หญิงพูดขนาดนี้แล้ว
เออเด็กเส้นจัดๆอ่ะ
ข้าย่อมไม่มีเหตุผลจะคัดค้าน แต่ว่าหยวนป้าไปครั้งนี้แค่ไปด้วยกันไม่เข้าร่วมแข่งขัน
อืม
ตกลง
อืมอืมดีดีดีกลัวมันเจ็บไม่ใช่อะไร
หวังว่าการแข่งขันจัดอันดับครั้งนี้เจ้าจะเข้าร้อยอันดับแรกได้ทำความปรารถนาฝ่าบาทให้เป็นจริง
ได้
เช่นนั้นก็ออกเดินทางเถอะ
ร้อยอันดับแรกก็ดูแบบไม่ไกลเกินเนาะ โอเค เสียงข้างนอกอย่างดังเลยคนดูโทษทีนะถ้าเกิดเสียงมันรบกวนอ่ะ
เทือกเขากระบี่สวรรค์ณดินแดนสุราลัยนิลกาฬ
อันนี้ไงที่นี่ใช่ไหมที่มีไอ้ลูกน้องเราอยู่อ่ะ
หมู่บ้านกระบี่สวรรค์ณเทือกเขากระบี่สวรรค์
วันนี้จะดุเดือดแน่
คิดว่าไงบ้าง คิดว่าใครจะชนะเหรอ
<laughs> อันนี้พวกมึงแบบมาจากสำนักเพลิงแน่เลยเออกูว่าละ
สำนักเพลิงสวรรค์มาแล้ว
อลังการเหลือเกิน
ได้ยินว่าเฉินเอ๋อเป็นตัวแทนราชสำนักเขาถึงหรือยังล่ะ
ยังไม่ได้ข่าวขอรับ
รีบดำเนินการสมรสกับทางราชสำนักได้ยินว่าองค์รัชทายาทสมคบคิดกับตระกูลเซียวย้ายพวกเขานำหน้าได้
หลังการแข่งขันข้าจะรีบสู่ขอราชสำนักแต่งงานกับองค์หญิงช้างเย่
สำนักตระกูลเซียวมาแล้ว
อ่า
อืม เออกระเริงเสียจริง
โคตรเท่อันนี้แม่งขี่เครื่องบินขี่ที่อะไรมาเนี่ยเรือเหรอ
เซียวเจ๋อเทียน สำนักตระกูลเซียว
เชิญ
เชิญ
เลยเออครั้งนี้นอกจากหลิงอินเจ้าต้องระวังเซียวเจิ้นเขาเอาแต่จ้องเล่นงานเจ้า มาโดยตลอด
ทราบแล้วขอรับ
มึงโดนแน่คนที่มีเสียงให้ตายทุกคนอ่ะ
ลูกชาย จะต้องเอาชนะเสียวขวางเหลยชิงอันดับสองให้พ่อได้เชิดหน้าชูตา
ลูกจะไม่ทำให้ท่านพ่อผิดหวัง คิดไม่ถึงว่าเจ้าตระกูลเซียวจะมาร่วมการแข่งขันดูท่าครั้งนี้สำนักตระกูลเซียวชนะแน่
เหล่านายน้อยสำนักเพลิงสวรรค์มีความสามารถโดดเด่นใช้โอกาสครั้งนี้มาประลองกันสักหน่อยเพียงคิดไม่ถึงว่าสำนักท่านจะให้นายน้อยเฝินเจียเฉินเข้าร่วมกลุ่มผู้เข้าแข่งขันเพื่อดึงราชสำนักมาเป็นพวกช่างยอมลงทุนเสียจริงๆ
สำนักเพลิงสวรรค์มีความสัมพันธ์อันดีกับราชสำนัก แต่ข้ากลับได้ยินว่าช่วงนี้ตระกูลเซียวติดต่อกับองค์รัชทายาทบ่อยๆคาดว่าคงเสียแรงไปเยอะสินะ
ใส่กันเลยไหมอย่างนี้อย่างนี้เหรอ ใจเย็น เอานี่ไงเจ้าภาพมาแล้ว
หัวหน้าหมู่บ้านกระบี่สวรรค์มาแล้ว
แขกผู้มีเกียรติโปรดอย่าบันดาลโทสะข้ามาช้าแล้วต้องขอโทษทุกท่านด้วย
วันสวยแน่
นี้ได้ สาวจากแต่ละสำนักผู้มีฝีมือมารวมตัวเทียบกับวันวานผู้มีฝีมือเยอะกว่าเดิมดูเหมือนการแข่งขันครั้งนี้จะต้องยอดเยี่ยมมากไม่รู้ว่าอันดับแรกจะมาจากสำนักไหนข้าตั้งตารอคอยเป็นอย่างมาก
คารวะหัวหน้าหมู่บ้าน
รอบที่แล้วลิงอินแห่งหมู่บ้านกระบี่สวรรค์คว้าอันดับหนึ่งไปได้ ครั้งนี้หัวหน้าหมู่บ้านน้อยเข้าร่วมดูเหมือนพวกท่านจะทำได้แค่ชิงที่สอง
ข้าจำได้ว่ารอบที่แล้วเหมือนสำนักตระกูลเซียวจะคว้าได้แค่ที่สาม
พอสำนักท่านขาดเฟินเจียเฉินไม่รู้จะรักษาที่สี่ได้หรือไม่
หาเรื่องหรืออย่างไร
อันดับก็เป็นแค่ตัวเลข การที่วีรบุรุษวัยเยาว์มารวมตัวได้เรียนรู้กันแสดงความสง่างามไม่สิ้นสุดในสุราลัยนิลกาล
เยี่ยมเยี่ยมมากเจ๊
คือความรุ่งเรือง
ใช่ใช่เจ๊ใช่เจ๊เจ๊พูดถูกที่สุดเลย ไอ้สำนักอะไรปะเมคาปะไอ้เยือกแข็งเยือกแข็งปะ ใช่ปะ สำนักที่แบบแม่นางเยื่อกับคนสวยอยู่ อลังการจังวะ สำนักนี้มีแต่คนสวยนะผมว่า <laughs> ก่อนจะคัดพลังแม่งมันคัดหน้าตาก่อนแล้วเหรอวะ ใช่ปะ แต่ละคน ผมบอกแล้ว ถ้าเลือกได้กูจะเข้าเป็นข้าราชการสำนักนี่แหละ โอ้โหแต่ละคนดูดิ เนี่ย เจ้าบ้านจะแบบ <laughs> ยังอ้าปากค้างอ่ะ
ท่านพ่อผู้ผู้ที่นำหน้าคือใครอ่ะ
คือชูเย่ฉานหนึ่งในผู้งดงามและเก่งกาจแห่งเมฆาเยือกแข็งเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในวายุคราม หัวหน้าหมู่บ้านกระบี่สวรรค์หลิงเย่เฟิง ก็เคยลุ่มหลงในตัวนางเช่นกัน แต่ชูเย่ฉานนางนี้กลับเย็นชาไม่หวั่นไหวเลยสักนิด
เจ๊แกไม่ชอบอย่างยิ่ง
ยินดีต้อนรับท่านเซียนทั้งห้านายหญิงสบายดีใช่หรือไม่
เย็นชา
นายหญิงสบายดีขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้านหลิงที่เป็นห่วง
ท่านนี้คือท่านเซียนปิงฉานใช่หรือไม่ ได้ยินชื่อเสียงมานานวันนี้ถึงที่ของข้านับว่าให้เกียรติสามีข้าอย่างใหญ่หลวง
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ๊
แขกผู้มีเกียรติเดินทางมาไกลน่าจะเหนื่อยกันแล้วเชิญไปพักผ่อนให้สบายเย่เฟิงกับหูหยินจะมาทักทายใหม่คราวหน้า
หัวหน้าหมู่บ้านเกรงใจแล้ว
โคตรนิ่ง
พี่หญิง หลังจากที่ท่านกลับมาเดือนก่อนจิตใจก็ดูไม่สงบคราวนี้จู่ๆเสนอว่าจะมาหมู่บ้านกระบี่สวรรค์เป็นเพราะอะไรกันแน่
ปีกวิเวกมานานเกินไปอยากจะดูหนุ่มสาวแต่ละสำนักว่าจะรุ่งเรืองขึ้นหรือถดถอยลง
โอเค โอเคครับเจ๊
บนโลกใบนี้ข้าเข้าใจท่านที่สุด
โห
เหตุผลนี้ของท่านคนอื่นอาจจะเชื่อแต่ข้า
คำถามที่ไม่ควรถามห้ามถามซ้ำซากอีกชิงเย่
เออมึงพูดมากว่ะ
สวมนี่เอาไว้
โอ้ชิงเย่
ถ้ายังไม่ถึงตอนสุดท้ายห้ามถอดเด็ดขาด เจ้าค่ะอาจารย์ป้า
ราชสำนักวายุครามมาแล้
อันนี้ใช่ป่ะ ไม่นางเยื่อใช่ป่ะคนเมื่อกี้ผมก็คุ้นหน้าอยู่นะแต่แค่แบบเขาเรียกว่ายังไงเราแบบ
ว
ไม่เห็นหน้านานแล้วหน้าแต่ละคนแอบคล้ายกันนะก็เลยจำไม่ค่อยได้ มันสวยเหมือนเดิมนะ นี่มีคนไม่ชอบใจละส
นี่ ไปสืบมาหน่อยว่าคือใคร
ิ ข้าพเจ้ามีนามว่าวินเชอร์
เหตุใดไม่เห็นเฉินเอ๋อไปสืบมาพร้อมกัน
มันตายห่าแล้วไอ้เหี้ยนั่นกูกระทืบเอง
เขาคืออินเชอร์คนที่ทำให้ขวางอินพ่ายแพ้แล้วยังเย้ยหยันสาขานวจันทรา
กล้าดูหมิ่นตระกูลเซียวข้าการแข่งขันครั้งนี้ต้องให้เขาได้ชดใช้
สร้างศัตรูไว้ทุกที่เลย
คารวะหัวหน้าหมู่บ้านหลิง หัวหน้าหมู่บ้านนิวอินเชอร์ศิษย์น้องข้ามีแค่เขาเข้าร่วมการแข่งขัน
<laughs> ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเยาว์วัยเสด็จพ่อของท่านสุขภาพดีหรือไม่
ขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้านที่เป็นห่วงเสด็จพ่อสบายดี
เออก็แข็งแรงดีอยู่ครับ
ชิงเย่เจ้าคิดหรือไม่ว่าเขาเหมือนใครบางคน
เหมือนมากจริงๆแต่ไม่มีทางเป็นเขาสายโลหิตลมปราณเขาพิการและไม่เกี่ยวข้องกับราชสำนัก
โห
พวกเจ้าเคยเจอเขาหรือ
อ่ะไม่เจ้าค่ะเพียงแค่เขาเหมือนคนที่ชิงเย่ยืนกรานจะแต่งงานด้วย
อันนี้คือเทพธิดาเราปะคนนี้ใช่ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊
อ๋อ
ใจเย็น
พวกเราไปกันเถอะ
ใช่ปะนี่คือเทพธิดาเราใช่ปะ
ท่าน
ไม่น่าไม่ใครเป็นใครก็ไม่รู้
ไม่เคยหวั่นไหวเหตุใดเจอเขาแล้วถึงเป็นเช่นนี้ องค์หญิง ทำให้เหล่าเซียนวังเซียนเมคาเยือกแข็งหยุดฝีเท้าได้เกรงว่าคงตกใจในพรสวรรค์ฝีมืออันโดด
ขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้าน
ครับครับ
ครั้งนี้ราชสำนักจะคว้าชัยชนะ
เกิดเลยนะไอ้เหี้ยกูจะเอาแชมป์
ยินดีต้อนรับช่างเป็นเกียรติอย่างหาไม่ได้ทุกท่านเดินทางมาไกลเราจะเตรียมห้องรับแขกไว้เชิญทุกท่านไปพักผ่อนซะก่อนไว้การแข่งขันเริ่มขึ้น
จริงนะถ้าเกิดผมเจอคนวังเมคาเมื่อไหร่แล้วแบบผมสตันอะคนดูไม่ต้องแปลกใจกูกำลังคิดอยู่คนนี้คือใครวะจะอึ้งก็อึ้งไม่ได้เชื่อมันคือคนที่กูคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเก็บมาคนดูเออ
ศิษย์พี่ ข้าเอง
นี่ เติมพลังเข้ามาคืนนี้อย่างนี้เหรอ
พรุ่งนี้ต้องแข่งขันแล้วทำไมเจ้าถึงยังไม่นอน
พรุ่งนี้แข่งแล้วเหรอ
ตลอดทางมานี้เอาแต่คุยกับศิษย์พี่ลืมเลยว่ายังมีเรื่องที่ไม่ได้ทำ
เรื่องอะไรหรือ
นี่นี่โอ้ องค์หญิง
ศิษย์น้องอิน
ศิษย์พี่ เฮ้ย ศิษย์พี่ ช่วงเวลาดีๆช่างแสนสั้น
ศิษย์น้องอินรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ไว้เจ้าแข่งได้ร้อยอันดับแรกในการจัดอันดับ แล้วข้าจะ
ได้ ท่านเป็นคนพูดเองนะ เฮ้ย
ไอ้ฝนไอ้เฉินไอ้ห่านี่คงไม่พอใจอะผมว่า
แห่งหมู่บ้านกระบี่สวรรค์
ตื่นเต้นจังเลย
จริงสุดยอดไปเลย
โอ้โห ลอยมาเชียว อลังการเวอร์
โอเคอลังการจริง
ข้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านกระบี่สวรรค์ทุกคน ขอขอบคุณวีรบุรุษทุกท่านที่มาร่วมการแข่งขัน เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาการแข่งขันจัดอันดับผู้ที่คว้าชัยชนะได้ห้าสนามจากกลุ่มย่อยจะเข้าสู่ร้อยอันดับแรกจากนั้นก็จะใช้ระบบการคัดออก
ทราบมาว่านายน้อยเจ๋อเฉินถูกเขาแย่งตำแหน่งรายชื่อตัวเองไป ชื่อว่าวินเชอร์ระดับลมปราณแท้จริงเมื่อคืนนี้
เฮ้ยไม่แย่งสตรีไปจากข้า วินเชอร์ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
เขาเป็นสตรีมึงเมื่อไหร่ก่อนไอ้เวร
จะเลื่อนอันดับห้าผู้มีอำนาจในสุราลัยนิลการนับเป็นเรื่องที่สำคัญมากดังนั้นพยานของการแข่งขันครั้งนี้มาจากหนึ่งในสี่แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสุราลัยนิลการผู้อาวุโสหลิงคุณแห่งแดนกระบี่อาญาสวรรค์
โอ้
บีอาญาสวรรค์อีกทีหนึ่ง
เรื่องจริงเหรอเนี่ยเออแดนกระบี่อาญาสวรรค์เหรอเป็นที่แบบไหนกันน่ะ
คือที่ที่แกร่งกว่าหมู่บ้านกระบี่สวรรค์ร้อยเท่าพันเท่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้ที่
เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะประเด็นอ่ะ
จะได้รับเกาะเกตมังกรศักดิ์สิทธิ์อาวุธระดับลมปานฟ้า จากแดนกระบี่อาญาสวรรค์
โอเค
ผู้มีอำนาจในอันดับต้นๆจะได้ตำแหน่งรายชื่อเข้าสู่แดนลับสะสวรรค์ด้วย
เฮ้อ พวกงูเง่าเตาตุน ไม่รู้จะตื่นเต้นกันทำไมมีหลิงหวินอยู่ใครจะเอาชนะเขาได้
ถึงฤกษ์งามยามดีการแข่งขันจากอันดับวายุครามเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ก็จริง โอเค โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง ผมขอพูดเลยไอการที่แบบสำนักเมคาอะไรเงี้ยเขาแบบ ไอสำนักเยือกแข็งตรงเนี้ยเออเขาแบบใส่หน้ากากมันทำให้กูจำหน้าคนไม่ได้จริงๆว่ะคนดู <laughs> คือผมแม่งคุ้นหน้าอยู่สองคนไว้ผมคิดในใจ ก็เป็นอ่า อดีตคู่อดีตคู่แต่งงานอ่ะอดีตภรรยาพระเอกแล้วกันเนาะพูดงี้แล้วกันเนาะ ไม่ใช่อดีตภรรยาไม่ใช่อดีตภรรยาดีเขาเรียกอะไรเพราะว่ามันก็ยังแบบมีจดหมายที่เขาสมรสกันอยู่ อ่าเรียกว่า หนึ่งในภรรยาพระเอกคนแรกอ่ะภรรยาคนแรกพระเอกแล้วกัน อันนี้ผมก็คุ้นหน้าหล่อนอยู่รู้ยังไงหล่อนก็มาแข่งอยู่แล้วเว้ยแต่แบบ เอ๊ะใช่หล่อนบอกว่า เฮ้ยมึงคือคนไหนวะผมก็คิดอยู่ว่ามึงคือคนริมขวาใช่ไหมเอ๊ะแต่คนตรงกลางก็สวยนะ แล้วผมไม่คิดว่าเทพธิดาเราจะมาไงเพราะว่าคนที่ที่เป็นเทพธิดาเราคือคนตรงกลางใช่ปะ ใช่ไหมคงจะใช่แหละเออ ผมผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะใช่ เนาะเพราะว่าแบบมึงรู้จักเขาเหรอพวกมึงรู้จักเขาเหรออะไรเงี้ยแบบอืม มันคงจะมีความสับสนแล้วก็โกรธในอินเชอร์หลายๆอย่างแน่ๆเลยผมว่าเออก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าแบบแม่งตัวละครดีไซน์พอมันใส่ชุดเหมือนกันนะคุณดู get ปะไอ้เหี้ยมึงเป็นใครว่าแยกไม่ออกเลยอย่างไอ้สำนักไฟผมยังแบบพอแยกออกอยู่มันก็มีไอ้บวยแกแก่งำเหงือกคนนึงกับไอ้ตัวเด่นเลยที่แบบไอ้คุณชายเฉินคุณชายเฝินอะไรไม่รู้ไอ้ห่านั้นเราก็เห็นหน้ามัน character มันชัดเจนจำได้ใช่ปะแต่แบบตระกูลเซียวนี่มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยหน้าซ้ำกันชิบหาย จำไม่ค่อยได้แล้วคนดูหน้ามันก็แบบมีความคล้ายคลึงกันสูงอะไรเงี้ย เออนั่นแหละ อ่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะ เริ่มการแข่งขันแล้วเนาะก็ถือว่าดีเหมือนกันผมรู้สึกว่าก็เข้าเริ่มการแข่งขันดีเหมือนกัน ผมอยากให้มันเริ่มแข่งขันสักทีเพราะว่ามันจะจบแล้วอีก อีกประมาณห้าตอนนะคนดูใกล้จะจบแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ย เออนั่นแหละรอซีซั่นใหม่มาอีกทีก็ไม่รู้จะวันไหนเนาะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย